เบลล่าราณีค่ะออกมาเล่าถึงเรื่องพรหมลิขิต EP ที่ 10 นะคะ ฉากที่ไอ้ขามเนี่ยเหมือนว่าบุกไปแบบทำร้ายอึ่งไปทำร้ายพุดตานนะในตอนนั้นเนี่ยเกิดการผิดคิวขึ้นมาจนถึงขั้นเบลล่าเนี่ยเนื้อแหว่งเลย เมื่อวันพุธที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นฉากนั้นเลยค่ะ ก็คือละครเรื่องพรหมลิขิต EP ที่ 10 นะคะเป็นได้ว่าเป็นตอนที่ดุเดือดมากๆเลยถึงขั้นที่โอ้โหมีการเลือดตกยางออกเลยค่ะ เพราะว่าจู่ๆไอ้ขามผัวเก่าของอึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องนะคะบุกมาถึงเรือนพุดตานแล้วก็แสดงความอาฆาตจ้องทำร้ายพุดตานจนอึ่งแล้วก็พี่เพิ่มเนี่ยต้องมาขวางไว้มาช่วยไว้ ซึ่งซีนนี้แหละค่ะเบลล่าเนี่ยก็แสดงฉากบูนะคะสู้ยิบตากับขามเลยเพราะว่าทนไม่ได้ที่เห็นไอ้ขามเนี่ยทำร้ายอึ่งค่ะ ซึ่งอึ่งเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นบ่าวผู้ภักดี แล้วก็เป็นเพื่อนรักของพุดตาน ล่าสุดวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมานี่เลยค่ะเบลล่าราณีเนี่ยเขาก็ออกมาเล่าถึงฉากนั้นแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันคือการเล่นผิดคิวกับจ๊ะจ๋าแดนดาวนะตอนนั้นที่แสดงเป็นอึ่งนะคะเบลล่าบาดเจ็บเลือดไหลแล้วก็เนื้อแหว่งเลยทำให้จ๊ะจ๋าเนี่ยตกใจแล้วก็ร้องไห้อย่างหนักเลยเพราะรู้สึกผิดที่ทำให้พี่เบลล่าเนี่ยเจ็บแต่เรื่องนี้ขอย้ำว่าจ๊ะจ๋าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้นนะคะเบลล่าเนี่ยเขาก็โพสต์เล่าว่าเราพูดได้ไหมพี่จี้ฉากในตำนานในใจเบลอย่างสูงสุดเลย เนื่องจากว่าจ๊ะจ๋าเนี่ยหรือว่าอึ่งในเรื่องนะคะจะต้องมีการยื้อแย่งแบบว่าปกป้องอะไรเต็มที่เลยปกป้องแม่นายเต็มที่ผลักประตูอะไรต่างๆนานากับพุดตานนะคะแล้วทีเนี้ยก็เกิดการผิดคิวกันเกิดขึ้นทำให้ประตูเนี่ยเด้งกลับมาที่เบลที่ดึงประตูแบบสุดแรงอยู่วงเล็บในละครโดนตัดทิ้งค่ะฮ่าฮ่าฮ่าทำให้นิ้วที่จับประตูเนี่ยไปเสียบกลางระหว่างประตูกับชั้นวางของสุดท้ายชึบ รู้เลยว่าอะเอาแล้วแต่ก็ด้วยความที่อยากให้มัน flow อยากให้มันทุกอย่างแบบ smooth ไปได้ก็เลยเล่นต่อไปก่อนปรากฏว่ามันเจ็บมากจนเบลพูดบทเนี่ยผิดหมดเลยแล้วพอก้มไปดูนิ้วเท่านั้นแหละแทบเป็นลมเนื้อฉันแหว่งหายไปแล้วน้องจากที่ต้องเล่นดราม่าอยู่แล้วนางก็กลายเป็นว่าร้องไห้จริงๆเลยแบบเยอะมากๆเพราะว่าทำให้พี่เบลเนี่ยเสียเลือดวงเล็บซึ่งดีเพราะเข้ากับซีนพอดีฮ่าฮ่าฮ่าคือกองเนี่ยอยากจะให้ไปโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าเบลคือเลือดออกเยอะมากนะคะเพราะว่ามันเนื้อมันแหว่งไปแล้วในใจเธอบอกว่า ก็ยังคิดอยู่นะว่าเล็บมันจะต้องหลุดแน่ๆเลยอะแล้วก็ใจคือเห็นน้องอารมณ์มันมาแล้วน้องกำลังร้องไห้กำลังมาแล้วแล้วก็เรียกได้ว่าอยากจะลุยอีกอะอยากจะลุยอีกสักหน่อยแล้วค่อยไปโรงพยาบาลทีเดียววงเล็บก็มันโดนไปแล้วอะไปช้าไปเร็วก็ค่าเท่ากันเธอก็คิดแบบนี้นะคะและนี่แหละค่ะซีนทับจิตทับใจของเบลพันนิ้วเป็นแหนมตุ้มอยู่วีคหนึ่งและบุญบาปก็คือเล็บไม่หลุดโชคดีของอีหญิงวงเล็บเฉือนเนื้อส่วนหนึ่งถวายบูชาให้เรือนพุดตานเรื่องราวมันก็เป็นเช่นนี้แหละค่ะคุณผู้ชมปลอ น้องไม่ได้ตั้งใจนะคะ มันเป็นฉากแอคชั่นที่ผิดพลาดกันได้ แค่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆ ไม่ได้มีการดราม่าอะไร จ๊ะจ๋าเนี่ยชดใช้ด้วยข้าวเหนียวเปียกลำไยจำนวนมาก โดยฝีมือคุณแม่ไปแล้วค่ะ แฮชแท็กพรหมลิขิต แล้วก็มีการเขียนแฮชแท็กอีกอันหนึ่งก็เป็นพรหมลิขิต EP ที่10เรียกได้ว่าฉากนี้เป็นฉากที่หลายคนอาจจะได้เห็นแล้วนะคะ คือทุ่มเทแบบสุดๆไปเลยค่ะ เล่นจริงเจ็บจริงถึงขนาดเนื้อแหว่งไปเลยนะคะ แต่อะไรก็ตามค่ะ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าก็เป็นอุบัติเหตุที่เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เสียเลือดแล้วก็ไม่อยากให้ใครแบบไม่มีใครเกิดขึ้น ไม่อยากให้ใครแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำผิดนะนู่นนั่นนี่มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆค่ะ